ชั่วขณะหนึ่งที่เสียงกองเชียร์ทั่วทั้งสนามลุกฮือดังกึกก้อง โลกกีฬาไม่อาจลืมวินาทีที่ทีมปิงปองหญิงทีมชาติไทยสร้างปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การแข่งขันนานาชาติ เหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชมชาวจีนซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นชาติมหาอำนาจเทเบิลเทนนิสถึงกับช็อกจนเงียบกริบไปทั้งโซเชียล ช่วงเวลาที่ไทยพลิกเกมแซงหน้าอย่างเหนือความคาดหมายจนสามารถคว้าแชมป์โลกแบบไร้ใครคาดคิด ความสะเทือนที่เกิดขึ้นส่งแรงสั่นไปทั่วจีนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ขณะที่แฟนกีฬาทั่วโลกต่างออกมาคอมเมนต์อย่างดุเดือด ทั้งชื่นชมทั้งช็อกทั้งยอมรับในความเฉียบคมของนักกีฬาไทย ที่วันนี้พวกเธอสามารถเปลี่ยนความกดดันมหาศาลให้กลายเป็นพลังระเบิดฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตการแข่งขันของพวกเธอเอง ความจริงแล้วก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น สิ่งที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน คือแทบไม่มีใครคาดว่าทีมชาติไทยจะมีโอกาสแย่งแชมป์จากทีมจีนได้ เพราะจีนเป็นประเทศที่ผูกขาดความยิ่งใหญ่ในกีฬาปิงปองมาอย่างยาวนาน ความเร็วความนิ่งความแม่นความเฉียบคมทุกอย่างคือระดับโลกและมักถูกมองว่าอยู่เหนือทีมอื่นเสมอ แม้แต่ผู้บรรยายบางคนยังพูดเสียงหนักแน่นว่ารอบชิงครั้งนี้ ไทยทำดีที่สุดคือได้คะแนนเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วทว่าในโลกของกีฬาความเชื่อเดิมๆสามารถถูกทำลายลงได้เสมอเมื่อเจอทีมที่มีหัวใจสู้เกินร้อยและเชื่อมั่นในจังหวะของตัวเอง แม้ทุกคนจะมองเป็นรองแต่หัวใจของทีมไทยไม่เคยมองตัวเองแบบนั้นแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ทันทีที่การแข่งขันเริ่มต้นเซตแรกจีนยังคงเล่นด้วยความมั่นใจแบบแชมป์เก่า จังหวะลูกสปินที่คมกริบลูกหยอดที่แม่นยำและการควบคุมจังหวะเกมที่แทบไร้รอยต่อทำให้จีนเก็บเซตแรกไปอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเริ่มออกมาบอกว่าเกมนี้น่าจะจบแบบเดิมๆที่จีนเอาชนะอย่างเด็ดขาดแต่ความจริงแล้วเซตแรกเป็นเพียงการวอร์มเครื่องของทีมไทยเท่านั้น พวกเธอเริ่มอ่านทางเริ่มจับจังหวะความเร็วของคู่แข่งได้ทีละนิด สิ่งที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดคือความนิ่งในการรับลูกที่ถูกสปีดใส่อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการคุมมุมโต๊ะที่เฉียบขึ้นเรื่อยๆจนเซตสองเริ่มกลายเป็นเกมของไทยอย่างแท้จริง เมื่อเซตสองเริ่มขึ้นแฟนคลับชาวจีนบนโลกออนไลน์เริ่มมีเสียงความกังวล ไทยกลับมานิ่งขึ้นเยอะ พวกเธอเริ่มอ่านทางลูกของจีนได้แล้ว อย่าให้ไทยได้โมเมนตัมเด็ดขาด เกมจะพลิกได้ทุกเมื่อ และสิ่งที่หลายคนกังวลก็เกิดขึ้นจริง เมื่อทีมไทยเร่งสปีดรุกสวนด้วยความเร็วที่เทียบเท่าทีมระดับท็อปโลก จังหวะดักมุมที่แม่นอย่างเหลือเชื่อ ทำให้เซตสองไทยเอาคืนได้แบบสุดมัน เสียงกรี๊ดจากกองเชียร์ไทยดังทั่วโซเชียล ช่วงเวลานั้นเองที่ผู้บรรยายเริ่มพูดว่าจีนกำลังเจอคู่แข่งที่พวกเขาประเมินต่ำไปอย่างชัดเจน เซตที่ สาม คือจุดเริ่มต้นของความช็อกที่แท้จริง ไทยเริ่มเล่นด้วยความมั่นใจเต็มที่ ลูกโต้กลับด้วยสปีดสูงแบบแทบไม่มีดีเลย์ การสปินสวนที่ทำให้จีนต้องถอยออกจากโต๊ะมากขึ้นเรื่อยๆ การหยอดลูกที่คมจนคู่แข่งตั้งตัวไม่ทัน และเกมที่เปลี่ยนจังหวะรุกรับแบบไม่ให้จีนเดาความตั้งใจได้เลย จนในที่สุดไทยเก็บเซตสามไปอย่างเหนือความคาดหมาย ความเงียบเริ่มเข้าปกคลุมฟอรัมกีฬาในจีน หลายคนยอมรับว่านี่คือครั้งแรกที่พวกเขารู้สึกว่าจีนกำลังแพ้คาบ้านในชนิดกีฬาที่พวกเขามีความมั่นใจที่สุด คอมเมนต์จากชาวจีนเริ่มถาโถมลงมาอย่างต่อเนื่อง บางคนถึงกับเขียนว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไทยเล่นดีระดับนี้ พวกเธอไม่ใช่ไทยชุดเดิมที่เราเคยเห็นมาก่อน จีนต้องรีเซ็ตสมาธิด่วนไม่งั้นแชมป์หลุดมือแน่ ในขณะที่แฟนไทยในต่างประเทศต่างตื่นเต้นจนแทบลืมหายใจ เพราะอะไรแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในระดับโลก ความรู้สึกของคนทั้งประเทศเหมือนกำลังเห็นทีมชาติไทยหยิบดวงดาวขึ้นมาถือไว้ตรงหน้า เซตที่ สี่ คือการต่อสู้ที่รุนแรงที่สุดของเกม จีนพยายามกลับมาใช้จุดเด่นของตัวเองด้วยจังหวะบุกเร็วแบบที่ทั่วโลกคุ้นเคย แต่ไทยกลับยืนรับอย่างมั่นคงและโต้กลับด้วยพลังที่เกินคาด ช็อตโต้ยาวที่ทั้งสองทีมฟาดกันไปมาจนคนดูแทบลุกขึ้นจากที่นั่งไม่ได้เพราะความลุ้น ความเร็วลูกที่แทบตามไม่ทันทุกแต้มคือการต่อสู้ที่ต้องใช้แรงกายและใจอย่างถึงที่สุด เสียงในสนามเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวระเบิดกรี๊ดเป็นระลอกระลอกจนกล้องถ่ายทอดสดต้องสลับไปจับภาพโค้ชทั้งสองฝ่ายที่ยืนตึงเครียดกันจนแทบไม่กระพริบตา แล้ววินาทีแห่งประวัติศาสตร์ก็มาถึง เมื่อคะแนนเซตสี่แปดสิบถึงสิบก่อนที่ไทยจะทำแต้มสำคัญด้วยลูกท็อปสปินโค้งเฉียบลงมุมที่คู่แข่งแตะไม่ถึง เสียงเฮของแฟนไทยในสนามดังจนพื้นแทบสั่น และคะแนนสุดท้ายที่ไทยปิดเกมแบบงดงามคือจังหวะที่ทำให้ชาวจีนทั้งประเทศถึงกับพูดไม่ออก ความเชื่อเดิมๆที่ว่าจีนไม่มีวันแพ้ไทยในปิงปอง ถูกทำลายลงทันทีราวกับกระจกที่แตกเป็นเสี่ยงๆ ทันทีที่ผลการแข่งขันประกาศบนจอ ทุกสื่อจีนเริ่มรายงานแบบสายฟ้าแลบ แฮชแท็กหลายคำขึ้นเทรนด์เวยป๋อภายในไม่กี่นาทีเช่น ไทยพลิกแชมป์โลก จีนพลาดอย่างไม่น่าเชื่อ และปิงปองไทยตบหน้าความมั่นใจจีนแตกกระจาย ขณะเดียวกันชาวไทยทั้งประเทศก็รู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่บนหมู่เมฆ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือการประกาศตัวว่าไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้เข้าแข่งขันอีกต่อไป แต่เป็นทีมที่สามารถยืนบนจุดสูงสุดได้จริงๆ ไม่ใช่ความฝันลอยๆที่พูดกันขำๆแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดบนสนามแข่งระดับโลก ช่วงเวลาหลังเกมเต็มไปด้วยคอมเมนต์จากต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด บางคนเขียนว่านี่คือแมตช์ที่ดีที่สุดของปีไม่มีชาติไหนจะลืมเกมนี้ได้เลย ทีมไทยขึ้นมาระดับเดียวกับมหาอำนาจแบบเต็มตัวแล้ว นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่คือความสามารถจริง หลายประเทศในยุโรปและเอเชียออกมาชื่นชมว่าไทยเป็นทีมที่มีพัฒนาการเร็วที่สุดในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาและชัยชนะครั้งนี้คือผลลัพธ์ขององค์การทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง นักวิเคราะห์กีฬาเริ่มตั้งคำถามว่าอะไรทำให้ไทยสามารถโค่นยักษ์ใหญ่ของโลกได้ และคำตอบหนึ่งที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญหลายคนคือความมุ่งมั่นแบบไม่เกรงกลัวชื่อชั้นของคู่แข่ง การวางแท็กติกที่ยืดหยุ่นและการกล้าปรับรูปเกมแบบไม่ลังเลแม้อยู่ต่อหน้าจีนที่ขึ้นชื่อว่าเล่นเกมเร็วได้โหดที่สุดในโลก อีกทั้งความนิ่งของนักกีฬาไทยที่แทบไม่มีรอยสั่นไหวแม้แต่วินาทีเดียวแตกต่างอย่างชัดเจนจากอดีตที่เคยตื่นสนามใหญ่ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ไทยได้รับการยอมรับจากหลายชาติว่าเป็นหนึ่งในทีมที่อันตรายที่สุดในโลกตอนนี้ ในจีนเองกระแสยอมรับความเก่งของทีมไทยมีมากกว่าที่ใครจะคาดคิด หลายคอมเมนต์บอกว่า พวกเราต้องให้เครดิตไทยเพราะพวกเธอทำได้ดีกว่าเราจริงๆ นี่คือบทเรียนใหญ่ของจีนเราประมาทไปเอง ปิงปองไทยไม่ใช่ทีมเล็กอีกต่อไป แม้จะมีบางความเห็นที่ออกแนววิจารณ์ทีมตัวเองว่าเล่นผิดพลาด แต่โดยรวมแล้วชาวจีนจำนวนมากเลือกยอมรับความจริงและให้ความเคารพกับทีมไทยอย่างสง่างาม ส่วนในไทยความภูมิใจยิ่งใหญ่เกินกว่าจะบรรยายได้ เหล่านักศึกษากีฬาหลายคนบอกว่าชัยชนะครั้งนี้ทำให้พวกเขาอยากฝึกปิงปองมากขึ้น ผู้ปกครองหลายคนบอกว่าลูกๆขอสมัครเรียนปิงปองทันทีหลังดูการแข่งขันจบ ตัวนักกีฬาไทยเองถึงกับน้ำตาคลอเมื่อเห็นคลิปแฟนๆชาวไทยร่วมกันฉลองชัยชนะผ่านโซเชียล ทั้งเสียงเชียร์ทั้งข้อความให้กำลังใจทั้งคลิปวิดีโอ react ของคนไทยและคนต่างชาติ ทุกอย่างคือหลักฐานว่าชัยชนะครั้งนี้สร้างความสุขให้คนจำนวนมหาศาลเพียงใด ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงถ้วยรางวัล แต่มันคือหลักฐานว่าความพยายามและความเชื่อมั่นสามารถทำให้ประเทศเล็กๆพลิกประวัติศาสตร์บนเวทีโลกได้ ความสำเร็จนี้จะถูกบันทึกไปอีกนานในวงการกีฬา และจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากก้าวสู่ระดับโลก ชัยชนะที่ไม่ใช่แค่การเอาชนะคู่แข่ง แต่เป็นการเอาชนะความกลัวความกดดันคำดูถูกและภาพจำที่บอกว่าไทยไม่มีวันเทียบชั้นจีนได้ แต่วันนี้โลกเห็นแล้วว่าไทยทำได้ และไม่ใช่เพราะโชคแต่เป็นเพราะความสามารถจริงช่วงเวลาที่ชาวจีนสะท้านไปทั้งประเทศไม่ใช่เพราะแพ้อย่างเดียว แต่เพราะพวกเขาได้เห็นทีมไทยที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ทีมที่พร้อมจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่บนเวทีโลกต่อไปไม่รู้จบ และโลกกีฬาก็จับตารอคอยว่าไทยจะสร้างปาฏิหาริย์ครั้งต่อไปเมื่อไหร่ เพราะเมื่อหัวใจที่ไม่ยอมแพ้รวมตัวกับความสามารถระดับโลก สิ่งที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้อีกต่อไป